สวัสดีค่ะ หลังจากที่เมื่อเช้าไปเที่ยวป่ามา กลับมาก็เหมือนเดิมนะคะ มาให้หญ้าวัวค่ะ นี่ค่ะหญ้า ก็ไปเกี่ยวมาไว้ให้แล้ว ต่อไปก็หน้าที่ เราเป็นคนเอาให้นะคะ ดูสิคะเขารอกินอยู่ หิวมากเลยใช่ไหม อะไรอ่ะ หิวไหม ไม่หิวหรอกเนาะ ก็เหมือนเดิมค่ะ วิธีคนเลี้ยงวัว ไปไหนก็ต้องกลับมา เอาหญ้าให้วัวเหมือนเดิมค่ะ นี่เลยค่ะ ดูท่าทางเขาจะ อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ ใส่ วันนี้ใส่รอบที่สองแล้วนะคะ ดูท่าจะหิวมากเลย หิวมากเลยเนาะพวกเองอ่ะ อืม กินเอา กินเอา สบาย รอให้เขาเอามาประเคน เน่เน่ดึงออกแล้ว ไอ้นี่มันกิน หญ้าตกเรี่ยราด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีเลยนี่ ระวังนะระวังนะ อย่าดึงลงสิ รู้ไหมกว่าเขาจะเกี่ยวได้น่ะ มันเหนื่อยและร้อนนะเว้ย สงสารคนเกี่ยวมั่งสิ อืม กินดีๆ อย่าดึงเอาทิ้ง อย่านะ อย่านะ ทางโน้นก็กินหน้าอร่อยอร่อย ทางโน้นเขาจะกินหญ้าดีมากเลยค่ะ ไม่ค่อยตกลงดิน ส่วนเจ้าสามตัวนี้นี่ โอ้โห ดึง หล่นลงดินเรี่ยราดเลย เนี่ยเริ่มเริ่มดึงอีกแล้ว เริ่มดึงอีกแล้ว กินดีๆสิคะ คุณแม่พะสอนลูกหน่อย กินดีๆลูก สงสารคนเกี่ยวอย่างนี้ เนาะ วัวก็ไม่ค่อยอ้วนนะคะ ไม่ได้ใส่ไม่มี หัวอาหาร โอ้ย ไอตัวนี้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูดูมัน ดูมัน แล้วก็ตก ดูสิคะ ดูสิคะ ดูดูมันกิน โอ้ดึง ดึงแล้วก็ตกใส่คอก แล้วก็เหยียบ ใช่เหรอ อันนี้ต้นอ้อยนะคะ อ้อยสีดำ ถ้าสมัยโบราณเขาจะนิยม เอาไป ทำเป็นสมุนไพรต้มกับสมุนไพรชนิดอื่นๆ <coughs> นี่ค่ะกล้วย กล้วยหอมเขียว ซึ่งก็ออกเครือประมาณค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ อันนี้ก็มะม่วงฟ้าลั่นนะคะ ออกช่อแล้ว เราดูว่า ปีนี้เขาจะออกดอกไหม รอดูกันค่ะ กล้วยน้ำว้าค่ะ พันเตี้ยนะคะ ออกเครือแล้ว ผลสวยมากเลย ได้กี่หวีแล้วคะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หกหวีแล้ว สวยงามค่ะ นี่ค่ะ ต้นเขา สวยมาก นี่ก็ขา ขาเหลือง ขาเหลืองนะคะ ต้นมะละกอ นี่ก็บัว บัวแดงค่ะ มีอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เก็บเอาไปทำภัตตาหารเพล อาทิตย์ก่อนนู้น ตอนนี้ก็ออกมาอีกแล้วค่ะ ดอก เยอะแยะเลยค่ะ ใครอยากได้ก็มาเก็บเอานะคะ ยาวๆน้ำลึกประมาณสองเมตร ถ้าจะมาเก็บแนะนำให้ คน ลงต้องว่ายน้ำเป็นนะคะ เจ้าของว่ายน้ำไม่เป็น ถ้าจะมาใช้ให้เก็บให้ก็ ไม่ได้ค่ะ เก็บไม่ได้ค่ะ ว่ายน้ำไม่เป็น นี่ค่ะ สวยงาม ต้นสวยด้วย อวบอวบ ผักบุ้งก็มีค่ะ มาเก็บเอานะคะ ถ้าใครหิว ใครต้องการนำไปแกง นำไปจิ้ม เป็นผัก กับป่น ปลาทู เชิญเลยนะคะ ไม่ได้ห่วงค่ะ เอาไปได้เลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้บรรยากาศดีมาก ครึ้มๆไม่ร้อน ฝาก ติดตามช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ